ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอีกนะคะ ก็จะมีตัวใหม่มาแนะนำนะคะ ตัวนี้เป็นชุด Stainless ของไฟเมเปิลนะคะ รุ่นเป็นของ Antarcti นะคะสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวอีจะมาแนะนำแต่ละตัวให้ดูว่า ความจุหรือลักษณะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราคลิปแรกเราเริ่มที่เป็นของตัว หม้อของตัวนี้ก่อนนะคะ ค่ะเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นหม้อ Stainless ของไฟเมเปิลนะคะ ก็ตัวนี้ จะเก็บพับง่ายวัสดุเป็น Stainless นะคะ ตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่1ลิตรค่ะ ก็แล้วก็ฝาตัวนี้ สามารถแบบล็อกฝาเวลาเรา ขนย้ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือล็อกฝาอย่างนี้ ใช้งานง่ายแล้วก็ตัวนี้เราดันตัวนี้เข้ามาเพื่อจะให้หูเขา ไม่พับตัวเวลาเราใช้งานก่อน สมมติเราจะเก็บเราก็ดันหูออกนี่ แล้วก็บีบนิดนึงเวลาจัดเก็บนะคะ ตัวนี้เขาจะมี บอกอยู่ว่าให้เลื่อนเข้าคือล็อกแล้วก็เลื่อนออกเป็น open นะคะ เป็นเปิดอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้ อ๋อแล้วก็ในถุงในนี้ก็จะมีถุงให้นะคะ สำหรับจัดเก็บ ขนาดหม้อตัวนี้จะอยู่ที่6นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงจะอยู่ที่4นิ้ว 4.6 นิ้วค่ะ ก็เป็นวัสดุ Stainless นะคะ ก็ใช้ได้กับทุกเตา หรือว่าเราจะวางที่ฟืนก็ได้ เตาถ่านได้นะคะ ตัว Stainless ตัวนี้ น้ำหนักจะอยู่ที่402 กรัมนะคะสำหรับหม้อตัวนี้ อ๋ออันนี้ ปุ๊บปุ๊บปิดล็อกได้ จริงๆตัวนี้สามารถวางที่เป็นหม้อเป็นเหมือนเตาสามขาได้นะ เวลาแบบเราห้อยของอ่ะเราก็ทำประมาณ ปิดล็อกประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ดัน สามารถเกี่ยวพวกนี้ได้ เวลาเราจะแบบตั้งสูงๆได้ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ หม้อตัวนี้นะคะหม้อ Stainless ค่ะ ก็ จัดเก็บเผื่อเราขนย้ายใช้งานสะดวก ประมาณนี้ ได้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับ หม้อ Stainless ค่ะ